หิว
หิวเพราะว่าตอนนี้หิวมากเลยตอนนี้
คือแบบ ที่เขามองหน้ากันเนี่ย
ฉีดยาว่ะ
เมื่อกี้พูดอะไร
นี่ด้วย
โอเค
เอาว่าพรุ่งนี้ปล่อย
โอเค ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หนูชื่ออะไรจ๊ะ
ภูกิตินครับภูกิติน
พาเวลนันเล่นนะครับวันนี้เรามาในบทบาทใหม่นะครับเรามาเป็นนักแสดงสิงสาลาตายแล้วและหนูก็มี
ใช่แล้ว
nickname ใหม่ชื่อว่าอะไรนะ
คือผมเนี่ยไปเห็นคำศัพท์ที่หลังจากปล่อย EP 1สิงสาราตายไปเนี่ย
ครับผม
เขาเรดาร์พังกันหมดกับคำสาววาย
สาววายเลยนะมั้ง อ่ะฮะ
ผมก็เลยได้คำศัพท์ใหม่มาก็คือผมเนี่ยเป็นหมวยคนเซะเมคนสวยก็เลยจัดเต็มมาให้เลยวันนี้คนสวยพอไหมจ๊ะ
ช่วง คนสวยจริงเหมือนท่าน CEO คุณเอสวรลิศเลย
<laughs>
<laughs> แล้วพี่ล่ะ พี่ยังไงดี
คุณก็ต้องเป็นเค้กไงผมเป็นเมะแล้ว
แล้วถ้าเป็นเคสแล้วต้องเป็นยังไงดี
โคกล้ามเตะ
โคกล้ามเตะเคกล้ามโตแล้วกัน ได้เลย
<laughs>
ได้ใช่ไหมตอนนี้ก็มาแนวนี้เลยเวนี้เลย
ใช่เพราะว่าเราฉีกจากทุกคนอยู่แล้วทุกคนงงกันหมด
เราเป็นเวส่วนผู้บริโภคแล้วกัน
เรียกว่าไม่ตามใจ
<laughs> ถูกคุณต้องลองชิมอะไรใหม่ๆแล้วเดี๋ยวคุณจะติดใจนะจ๊ะ
กลุ่มนี้
เอาเรื่องซีรีส์ก่อนเลยคือฮามากทุกคนชมมากแบบโอ้โหต้องดูสนุกอ่าน
ครับผม
feedback เป็นไงบ้าง
โอ้ผมนั่งไล่ตั้งแต่วันที่มัน on air วันแรกคือวันฮาโลวีนที่ปล่อยผีกันไปวันนั้นหลังจากนั้นผมไปนั่งแบบดูในทวิตอย่างเดียวแบบรีนั่งคอมเมนต์อะไรกับแฟนๆเอาจริงดีใจครับที่ผลงานที่เราตั้งใจทำกันมาแบบ36 คิวแล้วแบบที่จริงมากกว่านั้นเยอะเพราะว่าเราเตรียมการกันมาแบบนานมาก
มากกว่านั้น 2 ปีละ2 ปีละ
ก็ ออกสู่สาธารณชนแล้วมีแบบคนนอกคนต่างๆมามุงแล้วก็มา เอาจริงแค่พวกเขาเข้ามาดูซีรีส์ของเราเยอะขนาดนี้เราก็ดีใจแล้ว
สุด
และยังมี feedback ที่ไปในด้านที่ดีแล้วก็มี <laughs>
ๆก็มองก็
อยากมองหน้ากันนะดิ
ผิดอะไรอ่ะผิดอะไรอ่ะ
ก็นอกจากที่ มีแบบกระแสตอบรับที่แบบมากมายแล้วยังแบบ
ครับ
สะท้อนมาในหลากหลายมุมว่าแบบเฮ้ย production เนี่ยโหสุดยอดนะแล้วมีแบบแต่งหน้าผีน่ากลัวมากต่างๆก็เอาจริงเราดีใจแทนทีมงานเบื้องหลังด้วยครับที่เขาก็เอาจริงเขาเต็มที่แบบเต็มที่สุดๆแล้วก็
สุดๆทุกคน บอกเลยว่าเขาเรียกว่า feedback เนี่ยของเรื่องนี้ทำให้เราแบบเอาจริงแบบใจฟูนะเพราะว่าทีมงานทุกคนเขาก็เห็นกันแล้วแล้วเขาก็แบบดีใจมากๆที่ ผลงานของเขาที่เขาพยายามทำมาตลอดประมาณเกือบปีกว่าๆเนี่ยมันออกมาดีมาก
โอ้แบบทีมพ็อปทีมนักแสดงต่างๆทุกคนคือแบบเต็มที่กันมากก็ดีใจแทนพวกเขาแล้วเราก็จะ
ๆ
เรามีโอกาสได้มายืนอยู่ตรงนี้เราก็จะพาเรื่องนี้ไปให้ได้ไกลที่สุดเหมือนกันครับ
เราก็เลยจะ spoil ว่าต่อไปจะมีอะไรบ้าง
EP 2เมื่อวานเพิ่ง on ไป เราก็ ฮอปกันไปแล้วอะนะ <laughs> เมื่อวานเนี่ย
ก็มีแบบอะไรของมือ
มันหยิกกงหยิกแก้มมันโถ
feel นี้เบาๆ
มัมหมี่โอ้โหมาทวงคืนแก้มน้องทูบด้วยสารวัตรดึงยืดหมดแล้วเนี่ย
อยู่ที่ผม
ก็เรียกว่ากราฟจะเป็นกราฟขึ้นแล้วหลังจาก
คือหลังจากนี้ตอนนี้เนี่ยน้องทูบเขาได้รับตำแหน่งที่ปรึกษาทางวิญญาณมาเป็นที่เรียบร้อยเขาก็จะเข้ามาช่วยคุณสารวัตร
อ่า
สืบคดีแล้ว
หลังจากนั้นก็จะเป็นที่ปรึกษาทางใจเร็วๆนี้ coming soon เอ๊ะหรือเปล่าไม่รู้
โอ้ โห
ความพีคมันจะมาตอนไหนพีคกว่านี้อีกมันจะมาตอนไหน
EP หน้าเลย
เดี๋ยวคุณรอดู EP หน้าคุณจะได้เห็นถึง คำว่าสิงสาลาตายจริงๆ
เนอ
เพราะว่า EP 2เนี่ยผมบอกแล้วว่า เราเนี่ยมาเสิร์ฟให้คุณฮอปให้คุณแบบ จิกหมอนขาดแต่ว่า
ไม่อยู่แบบจริงแบบ
ฟินสุดๆ
พอดีอยู่งาน TikTok ผมก็เลยเลื่อน TikTok ไปเมื่อเช้าเห็นคนนั่งแบบ
เขาจริงหมอนเหรอ
จิกหมอนอยู่
เขาตบหมอนอะไรของคนอ่ะ
<laughs> นั่นแหละครับบอกเลยว่า EP ต่อไปเนี่ยเป็น EP ที่เราเอาจริงมากๆแล้วทุกคนจะได้เจอกับคำว่าสยองขวัญของจริง
เฮ้ย บิวมันแรงมาก
มันน่ากลัวมากน่ากลัวจริงผมแอบไปดูผมยังปิดตาดูอ่ะ
นี่เขาแบบ
แต่คุณกลัวผีไง
ก็ใช่ไง
นี่เขาชวนขนาดนี้แล้วเราต้องหน่อยไหม
ผมก็ ไม่มีอะไรมากเวลาน้องทูบเขากลัวผี สารวัตรก็ต้องมาโอบต้องมาปลอบเพราะฉะนั้นก็คุณก็จะได้เห็นอีกมุมที่เป็นมุมแบบว่า
ปกป้อง
ปกป้องผัวฆ่าใครจะแตกนะ feel นี้
โอ้เย่เย่
feel นี้ feel นี้
อ่าฮะอ่ะ ให้เอานี้ดีกว่า EP 3ใช่ป่ะอันนี้ได้ EP 3ขอแบบ3คำของ EP 3เลยดีกว่าให้ทุกคนแบบว่านับวันรอเลย
สามคำ ผีทั้งตอน
ผีทั้งตอน ผีไม่มัว
<laughs> What
เอ้าก็ผีที่มามันคือผีไม่มัวไง
<laughs>
สามคำนี้เลยพี่ว่าป่านนี้ทุกคนแบบว่าอยากดูแล้ว
อยากดูแล้วบอกเลยว่าคุณหาคู่ดูไว้ด้วยก็ดีหรือหาเพื่อนดูเพราะว่ามันน่ากลัวเกินคนเดียวเนี่ยมันอาจ
วาย
จะมีคนมานั่งข้างไม่รู้ตัว
กลัวอยู่คนเดียวหรือเปล่ากลัวอยู่คนเดียวหรือเปล่าชวนแบบ
เออ หนูเนี่ยพี่กำลังจะบอกว่าหนูบิวไว้เยอะ แต่หนูกลัวผีมากๆไงคนเขาอาจจะไม่ได้กลัวขนาดนั้น
เอาผมรู้ใจมัมหมี่ผมรู้ใจมัมหมี่ทุกคนมัมหมี่เขาชอบบอกว่าโอ้ผมกลัวผีแต่ก็มีสารวัตรอยู่ข้างๆมัมหมี่เขาไม่มี
แล้วเขาอาจจะบอกแค่นี้หรอ ก็เขาเจอแต่ผีไม่มัว
ไม่แต่เราเนี่ยเดี๋ยวเราดูด้วยกันใช่ไหม EP 3
แน่นอน
EP 3เนี่ยคุณก็ต้องมาปกป้องผม
แน่นอน
ไม่งั้นเนี่ยผมจะกรี๊ด
เฮ้ยเลยเหรอ
<laughs>
ปีหน้าเราจะเห็นอะไรของพวกเราบ้างคะ
ปีหน้านะครับปีหน้าคุณก็ยังเห็นสิงสาราตายของพวกเรานี่แหละเพราะว่าเราออนกันข้ามปีกันไปเลย
เห็นไปก่อนเห็นไปก่อน
ให้ทุกคนดูได้ตลอดปีแล้วก็แบบข้ามปีด้วยความสุขและความน่ากลัวและความฮอป
อาจจะเปลี่ยนอาชีพนะปีหน้าเราว่ากัน
<laughs>
โอเคเอาฝากเลยค่ะฝากพวกเราหน่อย
อ๋อแล้วก็ล่าสุดนะครับกำลังจะปล่อยเพลง OST ที่ทุกคนได้ฟังกันไปตามแบบตามงานต่างๆไปแล้ว
อ่า
ก็คือเพลงภาวนาเป็นเพลงประกอบซีรีส์ของพวกเราสองคนเอง
ครับผม
ก็กำลังจะปล่อยก็ฝากติดตามได้ทุกสตรีมมิ่งครับ
พรุ่งนี้ โอ้ streaming platform นะครับ
และซีรีส์สิงสาลาตายของพวกเรา
ครับ
เรากำลังจะได้ดูนะครับ EP 3 ในวันศุกร์ที่ อาทิตย์หน้า <laughs> วันศุกร์หน้านะครับ
อาทิตย์หน้า
4 ทุ่มครึ่งทางช่องวัน 31 แล้วก็ดูเวอร์ชันออนไลน์แบบ uncut ได้ที่ iQIYI หรือเว็บ iq.com ที่เดียวเท่านั้นจ้ะ
ทีเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ผีไม่มัวก็หาซะนะครับ
หาซะ
สักท่อนเพลงสักท่อน
โอ้โหสักท่อนเลยเหรอ
<coughs>
<laughs> อ้าวบูร้องอะไรนะเรียก
เพียงแค่เธอกับฉันเอาไว้ ไม่มีคนก่อนเลยไม่ร้องแล้ว
อ่ะร้องมีอะไร เฮ้ยจังฮะจังยังไง
อ่ะเดี๋ยวรอฟัง
ครับผม
ได้เลยครับ
ได้เลยครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ Insert insert
โอ้ here I have this. Wow.
ขอกล้องนี้ต่อนะหนึ่งสองหนึ่งสองสาม